Hi everyone, welcome back to my channel. สวัสดีนะคะเด็กๆ กลับมาพบกับครูปลาอีกครั้งนะคะกับ English with ครูปลาค่ะ ครูปลา Jirawadee Naknakorn นะคะ ภาษาอังกฤษง่ายกว่าที่คิดค่ะ วันนี้นะคะเป็น อี พี สอง เกี่ยวกับเรื่องของ adverb นะคะ หรือนะคะกริยาวิเศษนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอทบทวนของเก่าก่อนสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เราค่อยไปเริ่มเรื่องใหม่กันนั่นเองนะคะ Our lessons today, I'm gonna talking about the adverbs, but part two. Okay, what are you waiting for? Let's go. โอเคนะคะ เรามาพูดกันนะคะในเรื่องของนะคะ adverbs เนาะ adverb คืออะไรนั่นเองนะคะ adverb นะก็คือนะคะ บอกแล้วนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของประโยคเนาะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ เรานะคะจะทำการสามารถขยายนั่นเองนะคะ ขยายอะไรได้นะคะ add เนาะ เมื่อวานนี้บอกไปแล้วนะคะ add แปลว่าขยายเนาะ เออ แปลว่าบวกนั่นเองนะ add แปลว่าบวกเนาะ เออ verb ก็คือกริยานั่นเองนะคะ ก็คือมันไปช่วยกริยานั่นเองนะคะ ขยายกริยาให้ชัดเจนขึ้นนะคะ หรือในภาษาไทยเราจะใช้คำว่ากริยาวิเศษนั่นเองนะคะ มันสามารถนะคะขยาย adjective ก็ได้ด้วยนะคะ adjective ก็คือคุณศัพท์นั่นเอง คุณศัพท์เอาไว้ขยายนามเนาะ เออ หรือขยายสรรพนามก็ได้นะคะ Adverb answer how นะคะ adverb เนี่ยสามารถตอบคำถามคำว่า how นะคะ where when how much how often อย่างนี้เป็นต้นได้นะ อันนี้เรามาทวนกัน ต่อไปค่ะ modifier นะคะ ตัว adverb เนี่ยนะคะสามารถแปลงนะคะไปได้หลายแบบด้วยกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็เอาไปขยายได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น verb ยกตัวอย่างเช่นนะคะอะตอบคำถามของคำว่า when นั่นเองนะคะ เวลาเราเวลาตัวนี้เนี่ยนะคะเราใช้เนี่ยก็จะอยู่ข้างหน้านะคะ หรือข้างหลังเราต้องสังเกตนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ อย่างนี้เขาบอกว่า I will call you tomorrow นะคะ call ฉันจะโทรหาคุณใช่ไหมพรุ่งนี้นั่นเองนะคะคำว่า tomorrow เนี่ยนะคะ โทรหาตอนไหน โทรหาตอนพรุ่งนี้เห็นไหมคะ ก็บอกเวลานั่นเองนะคะ อืม ไปขยาย verb เป็น verb หลักนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะขยาย adjective นะคะ ก็คือนะคะ เป็นการ extend adjective อีกทีหนึ่งนะคะ ดูตัวอย่างนะ ปกติแล้วถ้าเราไม่เห็นคำว่า extremely ก็จะบอกว่า Emma is tall นะคะ Emma เนี่ยสูงนะคะ แต่ถ้าเราไปขยาย adjective เอาตัวนี้ adverb เนาะ adverb ไปขยาย adjective อีกทีหนึ่งนะคะ บอกแล้วนะขยายอะไรอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ ตัวนี้เป็น Adjective tall เป็น adjective ค่ะ ก็จะบอกได้ว่า Emma is extremely tall ใช่ไหม ต่อไปค่ะ adverb ขยาย adverb ด้วยกันนะคะ เช่น very carefully ในประโยคนี้นั่นเองนะคะ very ก็เป็น adverb นะคะ carefully แปลว่าอย่างระมัดระวังเลย อย่างระมัดระวังมากนั่นเองนะคะ เออ ก็เป็น adverb ขยาย adverb ไปอีกทีหนึ่งนะคะ อืม ต่อไปนะคะ ทวนนะ บอกว่า ly เนี่ยไม่จำเป็นนะว่า ly ทุกตัวเนี่ยจะต้องเป็น adverb นะคะ อืม ต่อไปนะคะ โครงสร้างของมันนะคะ เวลาที่มันเอาไปใช้ในประโยคนะคะ โครงสร้างของมันเวลาเอาไปใช้ในประโยคเราใช้อย่างไร อันแรกเลยนะคะก็คือ subject ตามด้วย adverb และตามด้วย main verb จำไว้เลยว่าเวลาขยายส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหน้าเนาะ เออ ขยายอะไรนะคะ เอาไปวางไว้หน้าตัวนั้น เช่น adverb ขยาย main verb นะคะ ก็จะไปอยู่ข้างหน้า เช่น I often read in the bed at night. I often read in the bed at night. ฉันเนี่ยนะคะมักจะอ่านหนังสือบ่อยๆ อ่านหนังสือบ่อยๆ สังเกตนะคะเวลาเราแปลนะคะ เราจะแปลว่าอ่านหนังสือบ่อยๆ ไม่ใช่บ่อยๆ อ่านหนังสือนะคะ เห็นไหมแปลถอยหลังเนาะ เอาตัวหลักขึ้นก่อนนะคะ ตัวที่หนึ่งขึ้นก่อนเลย แล้วตามด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นขยายเนาะ ขยาย ขยายก็คือเป็น adverb นั่นแหละนะคะ อืม ใส่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นตัวที่สอง เวลาเราจะแปลแปลต่อกันอย่างนี้นะคะ ก็คืออ่านทำไมนั่นเองบ่อย เห็นไหมคะ อ่านบ่อยๆ I often read in the book at night นะคะ ฉันเนี่ยอ่านหนังสือบ่อยในที่นอนตอนกลางคืน เห็นไหมต่อไปนะคะ อันนี้ทวนนะ ทวนทวนทวนนะคะก็คือการที่เราเอา auxiliary นะคะ verb ก็คือ verb ช่วยนั่นเองนะคะ verb ช่วยนะคะ ใน อี พี ก่อนๆเนาะเราพูดไปแล้วมีคำว่า have has นะคะจาก verb to have เนาะ must นะคะ might will can should would นะคะ เอาพวกนี้เนี่ยเวลามาใช้นะคะ ใช้อย่างไรใช้ตรงไหนนะคะ เด็กๆไม่ต้องงงค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โครงสร้างเรานะคะ main verb อยู่ตัวที่หนึ่งอยู่ตัวท้ายสุดเลยนะคะ ขยายอยู่ข้างหน้าจ้านะคะ ก็คือ adverb เนาะ อยู่ข้างหน้า main verb อีกทีนึง แล้วไปที่ auxiliary verb หรือ verb ช่วยนั่นเองนะคะดูตัวอย่างเนาะ I have done my homework. I have done my homework นะคะ จริงๆแล้วมีแค่ประโยคนี้แหละ แต่ถ้าเราจะเอา auxiliary นะคะ เอา ad adverb เนี่ยมาใส่ในช่องนี้นะคะ มี verb หลักอยู่ข้างหลังก็คือ done อันนี้เป็น verb หลักเนาะ เออ เป็น verb หลัก นะคะ ก็คือฉันทำเสร็จแล้วนะคะนั่นเองนะคะ auxiliary มาช่วยเนี่ย ช่วยในเรื่องของ tense นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็น perfect อ่าเป็น perfect เป็น perfect tense เนาะอืมนะคะ เป็น present present อยู่ข้างหน้าเห็นไหมคะ เห็นความเป็น present เนาะ ตัวนี้เป็น perfect เห็นไหมอันนี้ verb สาม ซึ่งเป็น verb หลักนะคะ ตัวนี้เป็นบอกความเป็น present present perfect นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราจะใส่อย่างไรเอา adjective มาใส่จำไว้เลยค่ะ ดู verb หลักเป็นหลักอยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ตรงนี้ เอาตัวนี้เข้ามาใส่ตรงกลางเลยนะคะ ก็คือเอา adverb เข้ามาอยู่ข้างหน้า verb หลักนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น I have always done my homework I have always done my homework นะคะ ก็จะเห็นว่าเราจะแปลใหม่ว่า ฉันเนี่ยนะคะทำการบ้านเสร็จแล้วเนี่ยอย่างสม่ำเสมอเลย เห็นไหมอืมต่อนะคะ พูดกันไปแล้วนะคะ โครงสร้างประโยคอันนี้เมื่อวานนี้ยกตัวอย่างไปแล้วเหมือนกันนะคะ เรามาดูในส่วนของวันนี้กันบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงในเรื่องของ subject to be แล้วตามด้วย adverb นะคะ โครงสร้างนี้คุ้นๆเนาะ โครงสร้างนี้จะคล้ายๆกับ adjective นั่นเองนะคะ ถ้าเราใช้ adjective จะมีลักษณะเดียวกันคือ subject นะคะ บวก to be ใช่ไหม verb to be นั่นเองนะคะ is am are was were นะคะ แล้วตามด้วย adjective คล้ายกันไหมลูก คล้ายกันนะคะ คล้ายกันเลยนะคะ คล้ายกันเลยนะคะ เป็น adjective นะคะตัวนี้ อ่า ตัว J นะ ขออภัยเขียนผิดไปนิดหน่อย อ่ะ นะคะ เรามาดูกันนะคะ subject verb to be adverb subject verb to be adjective อืม คล้ายกันเนาะจำง่ายดีนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ I am normally busy at work. I am normally busy at work นะคะ ก็คือฉันเนี่ยนะมักจะยุ่งบ่อยๆเลยนะคะ เออ แบบว่าที่ทำงานนั่นเองนะคะ ในที่ทำงาน at work นะคะ อืม ฉันจะมักจะยุ่งบ่อยๆเลยนะคะ ในที่ทำงาน เห็นไหมคะ เราไม่ใช้นะคะ เราไม่เอา I normally am เห็นไหมคะ I am normally นะคะ I am normally อืม โอเคไหม I am always เออ I am always I am normally นะคะ เอาตัว adverb เนี่ยหลัง verb to be เสมอเลยจำไว้นะคะ adjective adverb อยู่หลัง verb to be โอเคนะ เห็นไหม subject นะคะ verb to be adverb เรามาดูกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I am normally busy at work เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ เออ ฉันมักจะยุ่งเสมอๆเลยในที่ทำงานนะคะ ต่อไปค่ะ He is always busy เด็กๆสังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่า always ซึ่งแปลว่าเสมอ เด็กจะเห็นโครงสร้างที่เราเคยใช้กัน เรามาดูนะคะ คุณครูจะลองนะคะ ลบตัวนี้ออก อ้าว เหลือแค่นี้เองนะคะ He is happy. He is happy เห็นไหมเด็กๆลองแต่งประโยคดูนะคะ He is always happy. He is always good นะเขาดีเสมอๆเลย เขาอะไรนะคะ มีความสุขเสมอๆเลย เห็นไหมไม่ยากเลย วิธีการใช้ก็คือ subject be แล้วตามด้วย adverb โอเคนะคะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ การที่เราเอานะคะ adverb ทั้งหลายตึบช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 ึบอันนี้นะคะ usually, normally, frequently, generally, occasionally, sometimes นะคะ พวกนี้บอกเวลาหมดเลยค่ะ บอกความถี่บ่อยค่ะนะคะ adverb of frequency นะคะ บอกความถี่บ่อย นะคะ อืม ตามด้วย subject นะคะ แล้วตามด้วย main verb นะคะ subject main verb นะคะอันนี้อยู่ข้างหน้านะคะ สามารถเอาไปใส่ข้างหน้าได้นะจ๊ะที่รัก ยกตัวอย่างเช่น Occasionally I have pancakes for breakfast. Occasionally I have pancakes for breakfast จะแปลว่าอะไรนะคะอืมก็บางโอกาสนะคะ occasionally นะคะ เออ ฉันเนี่ยนะคะก็จะมีแพนเค้กเป็นอาหารเช้านั่นเองนะคะ อืม ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่อ่าตลอดนั่นเองนะคะ หรือเราจะใช้คำว่า I occasionally have pancake for breakfast. I occasionally have pancakes for breakfast ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะคะ จะเอาไว้ข้างหน้าก็ได้ หรือจะไว้หลังประธานก็ได้เนาะ เห็นปะเออ นะคะ สลับได้นะคะ ไม่ผิดผีแต่ประการใดนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันนะคะ Normally our English class is in the morning. Normally แปลว่าปกติแล้วนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ปกติแล้ว อืม นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ our English class is in the morning เห็นไหมเออ normally โดยปกติแล้วนะคะ เออ our English class is in the morning เห็นไหม our English class เป็นอะไรจ๊ะ เป็น subject ของประโยค เห็นปะ อย่างเมื่อกี้อันนี้ I ใช่ปะ I เป็น subject ของประโยคใช่ไหม S อยู่นี่ใช่ไหม I S อยู่นี่ เห็นไหมคะ อืม เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นอะไรคะ ตัวนี้เป็น adverbs of frequency ใช่ไหม บอกความถี่บ่อยว่า เออ นะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ยนะคะ เอ วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยก็มักจะอยู่ในช่วงเช้าแหละ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ sometimes นะคะ some แปลว่าบ้างเนาะ time แปลว่าเวลา ก็จะแปลว่าบางครั้งนั่นเองนะคะ Sometimes they take a bus to work. Sometimes they take a bus to work ก็คือแปลว่าก็บางครั้งนะ พวกเขาเนี่ยก็มาโดยรถประจำทางนั่นเองนะคะมาทำงานโดยรถประจำทางนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นอีกเหมือนกันว่านะคะ ก็เป็น uh, adverbs of frequency อยู่ข้างหน้าแล้วตามด้วยนะคะ subject นั่นเองนะคะ subject ในที่นี้ก็คือตัวนี้ they นะคะเออ take เป็น verb หลักนะลูก a bus to work นั่นเองอืมเรามาดูในส่วนของการเรียงที่ผิด อืม การเรียงที่ผิดเมื่อกี้ใช้ได้นะคะ แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้มีอะไรบ้างนะคะ มี always นะคะ always hardly ever seldom rarely never พวกนี้นะคะไม่สามารถอยู่ข้างหน้าได้เลย เด็กๆต้องจำอย่างเดียวเลยทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ไม่ได้มีแค่ always นะคะอืมวิธีการใช้นะคะ ใช้อยู่ข้างหน้าไม่ได้เลย ให้ใช้ไว้ข้างหลัง subject เสมอนะคะ ใช้ข้างหลัง subject เสมอนะคะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะจ๊ะ ก็จะเป็น subject นะคะ บวกนะคะ uh, always ค่ะ เด็กๆของปเล็กๆเนี่ยนะคะป ห้า ป หกเนี่ยนะคะ always เนี่ยใช้บ่อยนะคะ seldom นะคะ rarely ไม่ค่อยนะคะ never ไม่เคยอะไรเงี้ยนะคะ subject นะคะ บวกพวกนี้นะคะ แล้วก็บวกด้วย main verb เนาะอ่า main verb เวลาเราใช้เราใช้อย่างนี้นะคะอืมแต่ว่าเราไม่ใช้อันนี้นะ ตัวนี้อยู่ข้างหน้าไอ้พวกนี้แก๊งนี้นะคะ ไม่สามารถใช้ได้สักตัวเลยนะคะ ไม่สามารถใช้ได้สักตัวเลยไว้ข้างหน้า ต่างกับตัวเมื่อกี้นะ ตัวเมื่อกี้ใช้ได้แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้เลยนะคะอืมเพราะฉะนั้นโครงสร้างจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ก็จะเริ่มจากนะคะดูตัวอย่างที่ผิดก่อนนะ Always I get up early แปลกๆไหมคะเด็กๆ อ่านแล้วแปลกเนาะไม่คุ้นเลยนะคะ Always I get up ยังไงดีนะคะ แต่ถ้าเราอ่านว่า I always get up early เออ ฟังดูคุ้นใช่ไหม นั่นเป็นเพราะว่านะคะ ปกติแล้วนะคะ subject ตามด้วยนะคะ ตามด้วยอะไร ตามด้วย ตัวนี้เป็นอะไร โครงสร้างมันจะเป็น subject บวกนะคะ แล้วก็นี้เป็น ad อะไร adverb แล้วก็บวกด้วย main verb เห็นปะอืม นะคะ โครงสร้างมันมีแค่นี้แหละ subject นะคะ บวก adverb ตัวนี้นะคะ แก๊งนี้เท่านั้นนะ แก๊งนี้เท่านั้น แก๊งสีแดงเนี่ยนะคะ always hardly ever นะคะ seldom rarely แล้วก็ never นะคะ เออ พวกนี้เท่านั้นนะคะ แล้วตามด้วย main verb นะคะ โอเคนะ เขาบอกว่าไง Do not go at the beginning. Do not go at the beginning แปลว่า ไม่ให้นำข้างหน้านั่นเองนะคะ อันนี้คุณครูเอาความรู้มาจากนะคะ Woodward's English นะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่ามันแปลว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะ อันนี้เด็กๆ ถ้าเด็กๆจำได้นะ เออ มันจะช่วยได้มากเลยนะคะ always นะคะ แปลว่าสม่ำเสมอเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ usually นะคะ เออ usually แปลว่าแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ normally generally ใช้ได้เหมือนกันนะคะ normally generally นะคะ general แปลว่าทั่วๆไป อันนี้แปลว่าทั่วไป normal นะคะ general normal เท่ากันนะคะ แปลว่าทั่วไป โดยทั่วไปแล้วนั่นเองนะคะ often often แปลว่าบ่อยๆนะคะ frequently frequently นะคะ ตัวนี้ก็แปลว่าบ่อยๆเหมือนกันนะคะ sometimes อืม ถามว่า หนูเคยไปร้านนี้ไหม หนูไปร้านนี้บ่อยไหมอืม อืม sometimes บางครั้งนะ อะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบห้าสิบ บางทีก็ไม่นะคะ ต่อไปค่ะ occasionally เมื่อกี้เราเจอไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม คำว่าอะไรนะ uh, I occasionally have um, pancakes for breakfast ใช่ไหมอืมอืมนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ occasionally แปลว่าบางโอกาสไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะคะ อ่า อันนี้เขายกตัวอย่างเช่น I occasionally go to bed late แปลว่า normally I go to bed early อืม นั่นเองนะคะ ถ้าเราจะแปลก็คือปกติแล้วเนี่ยนะ อืม นอนหัวค่ำค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นบางโอกาส occasionally บางโอกาสเท่านั้นแหละที่ฉันจะนอนดึกนะคะ seldom seldom แปลว่าอะไร โห น้อยมากๆเลยนะคะ น้อยมากๆเลย seldom นะคะ อืม add salt นะคะบอกว่า I seldom add salt to my food. I seldom add salt to my food ก็คือฉันเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเติมนะคะ ไม่ค่อยจะเติม salt นะคะ แปลว่าเกลือ หรือแปลว่าสิ่งที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ได้นะคะ salt อืม นะคะ เออ ไม่ค่อยจะเติมเกลือลงไปนะ ในอาหารของเรานะคะ hardly อันนี้ยังทำไมเลย hardly rarely ever นะคะ hardly ever rarely นะคะ อันนี้แทบจะไม่ hardly แทบจะไม่ อืม นะคะ hardly แปลว่าแทบจะไม่นะคะ เช่นบอกว่า I hardly ever get angry. I hardly ever get angry. ฉันเนี่ยนะ โกรธยากมากเลย แทบจะไม่โกรธเลยนะคะ แทบจะไม่โกรธเลย แต่ถ้าเราจะบอกว่านะคะ เราไม่เคยโกรธใครเลย เราก็จะต้องใช้คำนี้ค่ะ ตัวนี้ never never แปลว่าไม่เคย นะคะอืมเป็นแม่พระกันเลยทีเดียวนะคะ I never get angry. I never get angry. ฉันไม่เคยจะโกรธใครเลยนะคะเออเป็นแม่ชีกันมาเลยทีเดียวนะคะอ่าในตัวอย่างเขาบอกว่าไงเขาบอกว่านะคะ Vegetarians never eat meat. Vegetarians never eat meat ก็คือว่าคนที่เป็น vegetarian นะคะ vegan นั่นเองเนาะ เป็นพวกแบบมังสวิรัตินะคะ เขาจะไม่ทานเนื้อนั่นเอง ไม่เคยทานเนื้อเลย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่าไง only approximate number นะคะ อันนี้ก็โดยประมาณนะคะ approximate แปลว่าประมาณ เขาอะตั้งสเกลไว้เพื่อให้เรารู้ว่าความถี่บ่อยของมันนะคะ adverb of frequency อันไหนถี่บ่อย อันไหนถี่ อันไหนบ่อย อันไหนไม่เคย อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราเห็นเป็นตัวเลข เราก็จะจำได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูโครงสร้างเนาะเขาทวนโครงสร้างไว้ให้ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า subject ตามด้วย adverb แล้วตามด้วย main verb หลักๆ เลยนะคะอืมเช่นอะไร Daniel always pass his exam นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างไปแล้วนะว่า Daniel เนี่ยนะคะ ผ่านการสอบทุกครั้งเลยนะคะ บ่อยๆเลยนะคะอืมทุกครั้งเลยนั่นเองนะอืมต่อไปนะคะ โครงสร้างที่สองนะคะ subject to be นะคะ adverb นะคะ หรือครูให้จำไปพร้อมกันเลยนะคะ ก็คือ adjective ก็ได้นะคะ adjective ก็ได้นะคะ อืม ใช้ได้เหมือนกันเนาะอืม เช่น he is good he is good นะคะเขาดีจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ เป็น adjective เนาะ บอกความเป็นคุณ คุณ คุณ คุณสมบัติ อืม เนาะ อ่า ส่วน adverb เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นอ่ากริยาวิเศษเนาะ เออ เขาเนี่ยเป็นคนยังไง เป็นคน happy มากเลยนะคะ เป็นคน happy มากเลย he is always happy เนาะ อืม นะคะ เขาอะมีความ มีความสุขนะคะ ตลอดเลยนะคะ เขามีความสุขตลอดเลย ต่อไปนะคะเขาเขียนคำว่าประมาณคาไว้ด้วยนะ ยังเขียนไม่ครบเลย อ่ะ คุณครูเขียนให้ครบแล้วนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนของโครงสร้างถัดไปเขาบอกว่าไง subject ตามด้วย auxiliary นะคะ ก็คือ verb ช่วยนั่นเองนะคะ เป็นช่วยที่เป็น grammar เนาะ เป็น grammatical function นะคะ um, subject ตามด้วยนะคะ auxiliary verb นะคะ แล้วตามด้วย adverb แล้วตามด้วย main verb นะคะ อ่า นี่เป็นอีกโครงสร้างหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Susan has always lived in New York. Susan has always lived in New York นะคะ ก็คือ subject เนาะคือ Susan นะคะ ตามด้วย has ซึ่งเป็น auxiliary นะคะ ตามด้วย always ซึ่งเป็น adverb นะคะ แล้วตามด้วย lived นะคะ ซึ่งเป็น main verb นะคะ แล้วก็ in uh, New York นะคะ ตัวนี้เป็นตัวขยายนะ ให้บอกสถานที่นั่นเองนะคะ ว่าซูซานเนี่ยมักจะอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กเสมอเลย เอาละค่ะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ adverb ไปอย่างมากแล้วนะคะ โครงสร้างของ adverb เด็กนะคะในเรื่องของนะคะ ให้กลับไปทบทวนนะคะ บ่อยๆนะคะ เราก็จะได้มีความรู้มากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ไว้ um, thanks for watching. Uh, if you like this video, don't forget to subscribe, like and share my video and press the bell down below. ถ้าเกิดว่ารับชมแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์วิดีโอของครูนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูปลานะคะ English with ครูปลานะคะ กับครูปลา Jirawadee ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย